สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาตรวจ ชาวบ้าน ท่านนะคะที่เสร็จจากนาแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาชมนะคะ นาท่านเสร็จแล้วนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะคะอุ้ยมีอะไรอยู่เนี่ยไหนไหนไหนตาเอ๋ ไหน ไอ้ยะ โอ้ยกระหลบยายเหรอ ค่ะอันนี้คือนาที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆนะ อ้าวเห่าซะละ อ่ะ อ้าวเห่าซะละก็ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆก็เป็นเป็น ก็เกือบร้อยหรือว่าโอ้โหทางข้างหลังเยอะนะคะเพื่อนๆท่านมีนาอยู่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่นะคะอันนี้เราเคยจะมาเปรียบเทียบให้ชมให้ดูนะคะ วันนี้ปีนี้ผลผลิตดีมากเลยนะคะ ดูนะ ดูนะคะมองข้างในเนาะ ได้ข้าวยังเยอะนะคะ ว่าอาจจะไม่ถึงเนาะ ก็ให้แค่มองเนาะ อันนี้จะเป็นถุงอ่าถุงน้ำตาลนะคะถุงน้ำตาลจะมีปริมาณประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมไหม สี่สิบห้าสิบ กิโลนะถ้าเป็นข้าวเปลือกมันจะเป็นลักษณะว่าประมาณสี่สิบ เนาะถ้าเป็นถุงปุ๋ยที่เขาเรียกว่าถุงปุ๋ยนะคะก็จะประมาณยี่สิบสามสิบ อะไรประมาณเนาะ ก็จะเยอะนะก็ประมาณร้อยกว่าได้เนาะไม่ถึงสองร้อยหรอก เนาะ แต่ก็เป็นถุงน้ำตาลนะคะ เอ่อก็ประมาณสามถุงก็ สามถุงก็ประมาณ เกือบร้อยกิโลแล้วร้อยกิโลนะ อ่ะเด็กก็หยอกกันนะคะเด็กมีผู้ปกครองนะคะ ถุงกระสอบน้ำตาลใหญ่ สี่สิบกิโลได้นะ ปุ๋ยหนึ่งก็สี่สิบกิโลเนาะสี่สิบกิโลถ้าข้าวใหม่ๆก็ร้อยกิโลต่อสามกระสอบเนาะ โอเคนะ คิดว่าใช่แหละแต่ถ้าเป็นข้าวแห้งก็คงสามสามกระสอบปุ๋ยขนาดนี้นะคะก็จะเป็นร้อยกิโลเนาะ เพราะฉะนั้นข้าวนี้ก็จะเป็นหลายตันเหมือนกันนะนะ นะ อันนี้ไม่ไหวก็เอามาพามาให้ชมนะคะสำหรับคนที่เสร็จแล้วเนาะ ส่วนอยู่ถนน ที่ใส่กระสอบป่านก็เตรียมขึ้น ธนาคารการเกษตรเพื่อสหกรณ์นะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะ อันนี้ก็ค่อยๆทยอยทยอยไปนะคะเนี่ยค่ะหัวอกชาวนานะ เสร็จหน้านาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีข้าวอยู่ในยุ้งในฉางนะคะ เพราะว่าชาวนาก็ไม่ขายข้าวแล้วจะขายอะไรเนาะ บางคนบอกว่าชาวนาทำไมทำนาไม่ได้ข้าว อันนี้ไม่ใช่นะคะชาวนาก็ไม่ขายข้าวแล้วจะให้ชาวนาขายอะไร ย้ำเตือนนะคะ ย้ำให้เข้าใจนะคะว่าชาวนาไม่ขายข้าวแล้วชาวนาจะขายอะไร ขอบคุณนะคะที่รับชมรับติดตามแอดไวนะคะบ๊ายบายค่ะ